ดีมื้อนี้พบกับลินดาสาวลาวมื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมาอ่าปิ้งข้าวเกรียบกิน ปิ้งข้าวเกรียบนี่เลย นี่เป็นข้าวเกรียบนี่เป็นข้าวเกรียบ อ่าเสียงขวางมาแต่เสียงขวางเลยนี่ นี่แม่นหมดเลย มื้อนี้เนาะมื้อนี้เราก็จะมาปิ้งข้าวเกรียบก่อนอื่นเราก็จะดั่งไฟสะก้อน
กระดังแล้วไหม
<laughs> แบบว่าบ่เปิดตู้เลยวะ
บ่ได้จะบ่ได้หยังเพิ่นหากินนะ
อืม
เคยเฮ็ดแล้ววะนี่
บ่ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปี ตอนนั้นก็เคยกินอยู่ตอนนี้บ่อ่า แต่ว่าแต่โดดแหละ อันนี้ก็เป็นอ่าทิชชู่จุ่มน้ำมัน เรียกว่าซ่องหาวกระบอนบ่บอกเลยว่ามื้อนี้แขกรับเชิญเป็นไผแม่นปิง
ปิ้งวะ ปิ้งวะ
แขกรับเชิญก็คือพี่ฝนนั่นเองซ่อง
สวัสดีพบกับซ่องลินดาเด้อ
อ่ะพี่ฝนมาจากซ่องไหนนี่
มาจากซ่องอะใส่ฝนทองประเสริฐ Channel บ่มี Channel ใส่ฝนทองประเสริฐลาลา
มาจากซ่องพี่สายฝน
เอ่อวันนี้ลินดาจะมาเฮ็ดอะไรสู่กินนะไม่อยากก็
เขาเกียบ
ข้าวเกรียบเส้นขวางทุกคนเบิ่งแล้วว่าจะเป็นตาแซ่บส่ำใด
เขาหลายคนก็น่าจะรู้จักพี่สายฝนวันนี้เราเราจะมาพาเป็นแขกรับเชิญมาปิ้งข้าวเกรียบกินนำกัน
เออ ก็แน่นอนหรอปอ
จะว่าไฟอันนั้นเฮียงกูหานี่
ว่าเขาจะจูดห้องเลยหรือไงเนี่ย
เออ เครื่องนี่นะ
ทำกันเด้อนะสมควรมันนี่ไปอาเต็กมามันนี่ฮะ
ไปซื้ออย่าง
ไปซื้อข้ามแต่ว่ามีแต่เส้นน้อยๆค่ะก็เลยบ่ซื้อ
ได้จากโล อืม
เส้นน้อยมากไม่ชอบชอบเส้นใหญ่ๆ
ก็ว่าจะฝากซื้ออยู่
แบบนั้น ฮะ
ว่าจะฝากซื้อจากสองโล
ว่าที่จะไปซื้อวะอยู่ใส่สาขาไหน
ฮะ สาขา อ่าคำอย่างของคำวง
สาขาไหน
สาขาไอเต็กก็มีแต่ไอเต็ก
เออเอาเขาเปิดซะบอก
เปิด
เอ้าคือว่าบ่ได้เปิด
ก็เปิดสิจ๊ะ
ว้า ว่าจะไปไอเต็กแล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้ไป
เซ็ตมือก่อน
ไปเบิ่งซื่อ
ยังพันอ่าวะ บอกใส่หลายพี่ฝน
ๆตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างการอ่ำดังไฟเนาะนี่อูดกูพร้อมเลยนะ
แม่น
เออ
มื้อนี้เราก็ได้ อ่าฮับเกียรติจากพี่สายฝนมาเป็นแขกรับเชิญนี่ พี่สายฝนนี่ก็เป็นเน็ตไอดอลประเทศลาวเลย เป็นเน็ตไอดอลเบอร์ต้นๆเลยแหละ นี่
อ๋อจริงเหรอโอ๊ยอายจังเลยอ่ะ
แขกรับเชิญเราอีกช่องหนึงก็คือ YouTube ทีมงานบ้านนานี่ อันนี้มื้อนี้ลินดาก็ใส่เสื้อของอ่าทีมงานบ้านนามาพร้อม เพราะว่าเป็นเป็นซ่องที่เป็นซ่องที่ก่อตั้งลินดาขึ้นมาเราก็ให้เกียรติซ่องทีมงานบ้านนาเข้าร่วมพร้อมมื้อนี้กับพี่ฝน
ตัวนี้ทาให้มันเป็นท่านเพื่อนนี่ค่ะ
ตัวนี้กระทายเป็นท่าน
โอ้ยไม่ได้กินแล้วนะ
แป๊บเดียวเจ้าก็ใจเย็นๆแต่ว่า โอ้ยแขกรับเชิญนี่กันเนาะโอ้ช่วยเลย
เสื้อฉันดำหมดเลยอ่ะเสื้อฉันดำหมดเลยเห็นไหมเสื้อฉันซื้อมาแพงเนี่ย
เท่าไหร่
มาดูเธออูดก็สักห้าพัน สามสิบเก้า เอาไปเลย แขกรับเชิญเราเป็นแขกรับเชิญเดี๋ยวเขาก็ต้องนั่งท่ากินไหมบ้าล่ะโอ้ใช่ให้แบบเอ็ดซอยดิ ดูการแต่งตัวด้วยเห็นบอกเมื่อการแต่งตัวเดี๋ยวให้เป็นสมุนเปเป้าบนนี้
โอ๊ย
รับมาได้
หากก็ฉีดวัคซีนมา
ดูสิไฮโซครับไฮโซป่านนี้ ฉันไปให้เป้าอย่างเยี่ยม
อ่ะ เอาให้ให้เกียรติพี่สายฝนเลือกว่าจะปิ้งอย่างก่อน
อืม อันนี้เผือกป่ะเนี่ย
ไปแล้วเพื่อ
อ๋อรสเผือกเนาะ เนี่ยแมวก็มาไกลได้ป่ะนี่
ก็ เฮาว่า
ว่านี่อ้อยังเล็กแมวอ่ะ
เฮาว่า รสนี้นะเหมาะกับเจ้าที่สุด
อุ้ยฮะอุ้ยมันบอกกับเราเราเราชอบเสือกไง
โอ้ยบ่แม่นบ่
ตัวนี้อะไรอย่างนี้ฮะ
มันเป็น อันนี้ว่ะรสมันต้น
อ๋อมัน บ่มีรสชาติอย่างเลยหรือว่าดังเขาเป็นโควิด
เอา
หรือว่าด่างของเขาติดโควิด ตัวนี้รสอย่าง
ตัวนี้ก็รสอันมันต้นคือกัน
มันต้นมันก็เป็นจังซี่
เริ่มปิ้งแล้วตัวนี้ ตัวนี้ค่ะเริ่มปิ้งแล้วมาเบิ่งใกล้ๆ ไฟก็ยังอ่อนๆ ไฟแห้งบ่ได้เด้
เอาไม่อย่างมาวี่บอก
บ่
อ่า
คอยปิ้งไป มันจึงได้กลิ่นหอมของท่าน
คือจะบริกินดอกมันนี้ค่อยเบิ่งเนี่ย
ได้กินจะต้องใจเย็นจะอยากกินอันแซ่บ ต้องรอก่อนนะนะ
เบิ่งไพ่ก็ซ่อมใจอยู่
ไฟแห้งบ่ได้ ตอนนี้แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญงุดงิดแห้งเลยเนี่ยฮะ
ตอนนี้แขกรับเชิญกับเจ้า
ผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแล้ว
ก็ลินอาจจะ
บ่ช่วยบ่ช่วยหยังแล้ว
เราจะมาตีกันเพราะเรื่องไฟอ่อนไป
แขกรับแขกรับเชิญหน้าดำหมดแล้ว
กว่าจะได้กินแผ่นนึงนี่มาแน่นบ่
อย่าเข้าใจผิดเด้อแขกรับเชิญหน้าดำก่อนนี่จะไหม
จะเข้าห้องน้ำแล้วตอน ตอนนี้จะเข้าห้องน้ำแล้วตอนนี้
แป๊บหนึ่ง สิได้กินแล้วเนี่ย
กินเรากินแน่ๆมันจะยากอะแท้ว่า
มันก็ง่ายสุดเลยก็
งาน
เฮาว่าสิปิ้ง
แมวก็อยากกินน้ำแล้วพุ่น
ปิ้งกบเด้มื้อนี้
นึกว่าปิ้งแมวครับ
แมวก็อยากกินน้ำแล้ววันนี้นะเห็นว่าหานอันไปเถื่อใช้แฟนกูได้ป่ะเนี่ย
อุ๊ย
ไอ้
เอ้ย
โอ้ลืมอ่ะโมอ่ะหรอ
อันนี้นะมันสิเป็นกินแล้วทาอีกแป๊บนึง
โอ้ อ่าบริษัทแพ้คันฮอดอันห้าแผ่นแล้วบ่แม่นว่าอันแต่เป็นตกดินแล้วมาจักนี่
เออแผ่นแรกมันก็ต้องใช้เวลา
เป็นตะกินอยู่บ่ทุกคน
โอ้ยสมัยตอนเรายังน้อยๆหันแผ่นใหญ่ๆปิ้งมาแล้วโพงบักใหญ่ๆ
คือบุอบอยู่ไมโครเวฟแล้วกันแล้ว
อืม
โอ้ยมันก็บ่ได้กลิ่นหอมของถ่านมันบ่ได้กลิ่นบ้านๆเนาะ
โอ้ ยเราไฮโซขนาดนี้อาจจะมาปิ้งนั่งปิ้งอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะมันไม่เข้ากันมันไม่ได้อารมณ์โอ้อ้าววันนี้อ้าวเผาเลยวันนี้นะ
บ่ได้เผาต้องลอง
คือสิแซ่บเนาะ
ใจเย็นมันกินได้เลยนี่นะ
มันเป็นแข้งแล้วกินได้แล้ว
กินได้แล้วอ่ะ เผาทางค้างมันก่อน
อืม ต้องได้ซิมมึงว่ะ
รสเผือกนะของพี่ฝนถ้าเผือกโลเป็นล้านตอนนี้พี่ฝนคงรวยไปแล้ว <laughs> โมเมนตีก็หยอกหยอกแขกรับเชิญนะมันเป็นกลิ่นแล้วนี่นะ
เด้มันกรอบแล้วค่ะเออแล้วก็มาลองแล้วนะเอ้ยได้กินแล้วอุ้ยโอ้ยตะเวนเบิ่งตะเวนก็ตกลิงแล้วตะเวนตกดินแล้วทำซ้อม
ต้องป้อน ป้อนต้องชิมก่อน
ก็คือมีรสชาติอย่างเลยวะ
มันเรียนหวาน
หรือว่าเขาติดโควิดบ่บ่มีกลิ่นเลยบ้างเอาไหม
เอาอืม
คือกินกระดาษอืมแต่ว่าว่าก็มีหวานหน่อยนึง
รสออกหวานหวาน
อืม
แต่บ่ได้กินเผือกเลยเนาะ
อืมเออให้สุกไว้อยู่ตัวนี้นะ
อืมเอามาต้องพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้จึงแม่นอืม
ตัวนี้ยังแมนเพิ่นว่าเออแล้ว
อืม เนี่ยเห็นบ่
เขาเฮ็ดได้ไดวะเขากวนกวนกวนบ่
ต้องต้องไปหาใน YouTube เอาเองเขาก็บ่ฮู้
จะเบิ่งเจ้า YouTube มันนี่ฮะ
ฮะบ่อันนี้นะได้มาแต่เสียงขวางได้มาแต่พี่ซักกี้ที่เอามาให้
ว่า
เอามาไว้ห้องน้าสาวก็เอามาเลยตัวนี้มันเริ่มโพงๆแล้ว
หรือว่าพุ่งๆเลยกินเลยแม่นบ่
กินเลยมันมันซุกก้อนที่เราจะเอามาปิ้งแล้ว
ป้าไปแกมเรานะ แกมเราแกมเบียร์ซะไปเนี่ยว่าว่าแบบมากซื้อเบียร์มาก่อนมาแรง
อืม <laughs>
ตีกล้องวงจรก่อนอิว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 มาแหละ
สวัสดี
ไปดิอ่าเท่นางแมวไปเลยเท่นางแมวไปเลย
จะโป๊ะ จะโป๊ะอ๋อคลิปนี้แหละจะโป๊ะอ๋อ
เวดี้ปิดซองเลย
จะโป๊ะอ๋อคลิปนี้แหละสวัสดีมีไผอยู่บ่
เออ เปิดไฟก่อนไว้
ไปใส่หมดแล้วเนาะ
แสดงว่าลินดามีประสบการณ์ในนี่
บอ
แม่นบอกคือว่าหูแท้เปิดไฟเด้อ ไปใส่ว่าเด้อนี่แสดงว่าเขามีประสบการณ์
บอเฮาได้ยินเขาเล่ามาเฮาน่ะบ่ได้อยู่
เออ ประสบการณ์นี่ถือว่ารอดมาสายซีซั่นแล้วแม่นบอก
<laughs> บ่ฮู้คือกัน นี่ อันนี้คือได้แล้วนี่
เอ๊ะจะได้กินรสเผือกแล้วทุกคน
ต้องเอาออกมาก่อน มันสีแข็งเอง ออกมาแล้วมันแข็งเอง มันถือความเย็นแล้วมันนะแข็ง ต้องตัวนี้บันนี้นะ
เออตัวนี้คือสีซุกไว้อยู่ตัวนี้คือสีพุดบกบกบกเลยแล้วแบบนี้
ตัวนี้คือสีคักนะ
บางแท้บางว่าจะเห็นแนมเห็นเท่านั้น เห็นหนาก็ได้ก็ไม่ได้เนาะ
อืม ตัวนี้ เห็นไหม
พลาดลุบเขาเลยบุ
อืม
เออล่ะ แต่นี่เราคือสีโบดน้ำยูตัวนี้
อืม
นี่เห็นบ่ คือจะได้กินไหวอยู่ เอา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 มันจะเป็นหกถ้วยแล้วบัดนี้เอา
ตัวนี้เขามักทอด
เอาคือแบบไปทอดซะ
ทางก็อยากเอามาปิ้งดิให้มันได้กลิ่นหอมของถ่าน
ขนมมันค่อยเคยกินที่ไหนวะ
เขาเคยกิน
น่าจะเคยกินข้าวทอดทำบ่
แต่สิบห้าปี สิบห้าปีผ่านไปละ
สิบห้าปีผ่านไปก็ยังห้องยังปวดหนึ่งพูดบ่
อืม ได้แล้วตัวนี้นะ
เอามาเลย
อ่า ตัวนี้เฮาลินดากับพี่ใส่ผลตัวนี้ <laughs> เยี่ยมปะ
ซน อืม <laughs> นี่คือไม่มีอะไรทำนะทุกคนเหมือนเราไม่มีอะไรทำ
ก็คือวิดเด้อ
อืม แซ่บมากแซ่บเวอร์ รสชาติมันก็สิแบบ จะคือข้าวนะ คือข้าวก็คือ ก็คือข้าวอะไรแต่ว่ามันหวานนิดนึง ขอบใจช่องลินดาด้วยนะทุกคน
อย่าลืมกดติดตามช่องลินดาสาวลาวเด้อ
ไปละเข้าแล้วแล้วช่องเข้าแล้วแล้ว
<laughs> อืม นี่ก็เรียบร้อย
แล้วนี่อ่ะ
อืม แซ่บ เจ้าของ
คนฟังบ้าน
เชิญ
ที่มา
เชิญค่ะ
โอ้โห
เพื่อนเรามีแต่แปลกๆนะ <laughs> นี่คือเจ้าของ
อร่อยนะคะเหมือนทำจากมันสำปะหลังเลย เนาะเขาเฮ็ดจากมันสำปะหลัง
อืม
ต้องปิ้งไม่ไหม้ก่อนนี้ค่อยอร่อย
บอก
อืม
กะลินดาก็จะมารีวิวเท่านี้แหละ มารีวิว อ่า ขนมขนมเสียงขวาง อันนี้ก็คือเป็นอาหารของทางภาคเสียงขวางนำเข้ามาเลย อ่าและลินดาก็จะมาถ่ายเพียงเท่านี้ และสำหรับใครที่เบิ้งคลิปนี้ ลินดาก็กล้าขอขอบใจที่ยังติดตามลินดาและก็ยังเบิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลินดา ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ บ๊ายบาย